สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวประชาสัมพันธ์วส934พบกันทางสถานีวิทยุกระจายเสียง934สำนักงานพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานีครับในวันนี้เช่นเคยนะครับมาติดตามผลการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำปีงบประมาณ 2568 ครับ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ครับไปที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่11สง่าพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่11สง่าพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่11สง่าพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาซึ่งทางหน่วยได้จากกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วของหน่วย5นายด้วยกันครับพร้อมด้วยรถยนต์ทุกขนาดเล็ก1คันลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในลำห้วยและคลองชุมชนต่างๆที่เป็นจุดเสี่ยงในการเกิดอุทกภัยน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากจากผลกระทบของพายุโซนร้อนคาจิกิครับเพื่อเป็นการเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีเมื่อเกิดสถานการณ์ครับณพื้นที่ของตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ มาต่อที่ผลของการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่12สง่าพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่12สง่าพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ดำเนินงานขุดลอกแหล่งน้ำขนาด 6,976 ตารางเมตรตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้เพิ่มประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่จากสถานการณ์ภัยแล้งซึ่งผลของการปฏิบัติงาน 10% ณ ศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรมูลนิธิรัฐบุรุษบ้านทรัพย์ใหญ่หมู่ที่ 7 ตำบลโนนหมากเค็งอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว และทั้งหมดนี้นะครับเป็นผลการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสง่าพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำวันนี้ครับติดตามผลการปฏิบัติงานของสง่าพัฒนาภาค1และหน่วยขึ้นตรงสง่าพัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ